มาแล้วค่ะ เมนูโปรดประจำของสาวีนะคะ I love you baby and if it's quite alright สวัสดีค่ะทุกคน เล่นผ้าทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดีจริงๆแล้วนะ วันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ต้องการจะทำ vlog ที่แบบว่าออกไปข้างนอก แล้วก็ทำคลิปแบบออกไปกินอาหารข้างนอกชิลๆนะคะ ไม่มีอะไรเลยวันนี้เราจะเตรียมตัวก่อนไปด้วยไอเทมลับ <sighs> ไม่ได้ยังไม่แปรงฟัน ไปแปรงฟันก่อนนะคะ ไปค่ะ และนี่นะคะก็คือไอเทมลับของสาวีเองนะคะ ก็คือ JDent 3 in 1 Herbal White Original Fresh Toothpaste นะคะ สูตร Original Fresh จ้ะ ตัวนี้นะเป็นยาสีฟันที่แบบมันเลิศมากตรงที่อะไรรู้ป่ะ มันเป็นยาสีฟันของจุฬาเฮิร์บ แล้วก็มีสมุนไพร 10 ชนิด ใบชาเขียว ใบมะกอก แล้วก็ฟ้าทะลายโจร หลายตัวมากประมาณ 10 ชนิด เขาจะเป็นทั้งยาสีฟัน แล้วก็จะเป็นเจลฟอกสีฟัน แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก เธอทำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนี้นวัตกรรมของยาสีฟันเขาไปไกลมากแล้วนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในหลอดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามา แปรงฟันกัน ที่บอกเลยนะคะว่ายาสีฟันตัวนี้เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่เคยแบบยี้กับยาสีฟันสมุนไพรนะคะ จะต้องชอบ JDent 3 in 1 แน่ๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขารสชาติดีมาก ไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ แปรงแล้วก็ไม่แสบปากด้วย แปรงเสร็จแล้วปากก็สะอาดทันทีเลยล่ะค่ะ แล้วใครนะคะที่เคยมีความกังวลเรื่องกลิ่นปากตอนตื่นนอนนะ ใช้ตัวนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะกลิ่นปากก็หายนะ ลมหายใจสดชื่นแบบยาวนานสุดๆไปเลย และยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ กี้บอกเลยว่าฟันจะขาวขึ้น แล้วสำหรับคนที่มีเรื่องของฟันเหลืองนะคะ หรือว่ามีคราบแบบพลักนะคะ เพราะชอบดื่มชาดื่มกาแฟ หมดกังวลไปเลยค่ะ มันจะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกต่อไป ถ้าใช้น้องคนนี้ค่ะ JDent 3 in 1 และมาถึงแล้วนะคะ กับร้านที่สาวิจะมาทานข้าวเป็นร้านที่เปิดใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกว่าร้านนี้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตอนนี้หิวข้าวมากแล้วไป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  แล้วก็มาถึงในบรรยากาศใน Glass House นะคะ โอ้โห ตอนนี้คึกคืนมากๆเลย อาหารที่สั่งวันนี้ก็คึกคืนเหมือนกัน วันนี้หิวมากแล้ว ไปค่ะกินกันค่ะกินมาแล้วค่ะ เมนูโปรดประจำของสาวีนะคะ กุ้งทาท่าซอส <laughs> สปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำต้มยำกุ้ง และผักขมค่ะ เริ่มต้นด้วยของโปรดค่ะ ไปค่ะ Just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say. <laughs> ขอบคุณค่ะ เฮ้ยกลับมาบ้านแล้วค่ะทุกคนวันนี้ โอ้ยทำกิจกรรมเยอะมากเลย วันนี้ก็กินเยอะด้วยรสจัดก็กินไปเยอะแต่ว่า JDent ช่วยชีวิตมากนะคะลมหายใจสดชื่นอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราแปรงฟันกันต่อดีกว่า แปรงอีกครั้งตรงนี้นะคะ อ้าวทำไมแปรงได้เธอไม่รู้เหรอว่าเราสามารถแปรงแห้งได้ เราสามารถแปรงแห้งได้นะคะ แปรงแห้งอย่างนี้เลยนะ คือไม่ต้องใช้น้ำใด ๆ แล้วก็แปรงไปเลยค่ะ วิธีการพอเราแปรงเสร็จเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้น้ำเลยก็ไปบ้วนออกแค่นั้นเองนะคะ ทำไมเราพี่ทำได้เหรอจะได้เหรอ ได้จริงๆ โอเค มีกระโถน อ้าว นี่เป็นความรู้ใหม่ใช่ไหมทุกคนก็คือไม่ต้องใช้น้ำเลยแต่ที่สำคัญน่ะ เราจะต้องบ้วนเศษอาหารออกก่อนนะคะ เหมือนล้างช่องปากก่อน แล้วก็ค่อยแปรงแห้ง ตัวเนี้ยเขาจะมีฟลูออไรด์ด้วย JDent อ่ะเขาจะมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุแล้วก็สิ่งสำคัญนะ เขาจะไม่มีสารอันตรายก็คือ SLS ที่ทำให้เกิดฟอง ทีเนี้ยเราก็จะบ้วนแห้งได้ แล้วก็สำคัญเลยอะความรู้สึกของตอนนี้นะ เมื่อกี้กินอะไรที่เป็นของรสจัดไป แต่ว่ารู้สึกวันนี้ก็คือเหมือนแบบดับกลิ่นได้ดีมาก ทั้งเช้าและกลางคืนก่อนจะนอนก็รู้สึกว่าปากหอมตลอดเวลา แล้วตอนนี้หายใจคือแบบลมหายใจคือสดชื่นจริง ๆ แล้วก็ถึงคอเลยอะตอนนี้คือสดชื่นถึงคอเลย ถามนะ ติดใจไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้ว รักเลย แล้วก็จะบอกทุกคนด้วยว่า วันนี้ใช้ JDent หรือยังจ๊ะ ลมหายใจจะสดชื่น และที่สำคัญแปรงแห้งได้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวกี้จะฝากช่องทางไว้ให้ละกันสำหรับใครอยากจะไปซื้อ JDent นะคะ มีช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ
ฝากช่องทางนะคะ เผื่อใครอยากจะไปซื้อ JDent ช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ ลองเถอะค่ะ แล้วจะติดใจแบบกี้
ส่วนวันนี้นะคะ ก็คงจะพักผ่อนแล้วก็อ่านบทก่อนนะคะสำหรับ EP ต่อไปจะเป็น EP ไหน อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยทุกช่องทางเลยค่ะ ตามนี้ติ๊ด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 เดี๋ยวไปถ่ายละครก่อนนะพรุ่งนี้วันนี้ขอพักผ่อนค่ะ แล้วก็ สดชื่นไหมล่ะสดชื่นสิ อย่าลืมนะ JDent จ้า